สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับครูพี่ปลานะคะสำหรับในวันนี้ครูได้นำเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่อง การแต่งกลอนสุภาพมาฝากนักเรียนกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ กลอนสุภาพหรือที่เราเรียกกันว่ากลอนแปดนะคะ เป็นกลอนที่มีผู้นิยมแต่งกันมากที่สุด เนื่องจากมีคำจำนวนไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไป สามารถเก็บเนื้อความได้พอดี กลอนสุภาพเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ที่มีรูปแบบลักษณะบังคับ คือมีคณะ สัมผัส และเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานของกลอนหลายชนิด หากเราเข้าใจกลอนสุภาพ ก็สามารถเข้าใจกลอนชนิดอื่นๆได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเรามาดูการแต่งกลอนสุภาพกันนะคะ กลอนสุภาพจะมีลักษณะแผนผังดังนี้ค่ะ ซึ่งคณะของกลอนสุภาพ กลอนบทหนึ่งจะมีสองบาทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือบาทเอกและบาทโท นี่คือบาทที่หนึ่งเรียกว่าบาทเอก และบาทที่สองเรียกว่าบาทโทค่ะ ซึ่งในหนึ่งบาทจะประกอบด้วยสองวรรคด้วยกัน นี่คือวรรคที่หนึ่งและนี่คือวรรคที่สอง กลอนหนึ่งวรรคจะมีจำนวน เจ็ดถึงเก้า คำ แต่นิยมแปดคำ เราจึงเรียกกันว่าเป็นกลอนแปดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นลักษณะบังคับข้อที่สอง กลอนบทหนึ่งจะมีสี่วรรคด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีชื่อเรียกแต่ละวรรคดังต่อไปนี้ค่ะ วรรคที่หนึ่งเรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่สองเรียกว่าวรรครับ วรรคที่สามเรียกว่าวรรครอง และวรรคที่สี่เรียกว่าวรรคส่งค่ะ ต่อมาเป็นสัมผัสบังคับของกลอนสุภาพนะคะ สัมผัสของกลอนสุภาพมีสัมผัสนอกเป็นสัมผัสบังคับ ซึ่งจะมีอยู่สามคู่ห้าแห่งด้วยกันค่ะ นั่นก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะส่งสัมผัสไปยังคำที่สามหรือคำที่ห้าของวรรคที่สอง คำสุดท้ายของวรรคที่สองจะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่สาม และคำสุดท้ายของวรรคที่สามจะส่งสัมผัสไปยังคำที่สามหรือคำที่ห้าของวรรคที่สี่ค่ะ ต่อมาเป็นประเภทของสัมผัสนะคะ สัมผัสคือคำคล้องจอง สัมผัสของกลอนจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือสัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสสระ และสัมผัสอักษรค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกกันเลยนะคะ ประเภทแรกคือสัมผัสนอก คือสัมผัสนอกวรรค สัมผัสระหว่างวรรค สัมผัสระหว่างบาท และสัมผัสระหว่างบทค่ะ ซึ่งจะเป็นสัมผัสบังคับ และต้องสัมผัสสระเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน โดยมีสัมผัสนอกดังนี้ค่ะ คำว่าบาท ซึ่งเป็นคำสุดท้ายของวรรคแรก จะส่งสัมผัสไปยังคำว่าขาด ซึ่งเป็นคำที่สามของวรรคที่สองค่ะ คำสุดท้ายของวรรคที่สองได้แก่คำว่าสง จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่สามนั่นก็คือคำว่าจงค่ะ ต่อมาคำว่าจง เป็นคำสุดท้ายของวรรคที่สามจะส่งสัมผัสไปยังคำที่สามของวรรคที่สี่ค่ะ ต่อมาเป็นสัมผัสในค่ะ สัมผัสในคือสัมผัสในวรรคเดียวกัน มีทั้งสัมผัสสระและสัมผัสอักษร ซึ่งเป็นสัมผัสที่ไม่บังคับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็จะช่วยเพิ่มความไพเราะให้กับกลอนนั้นค่ะ ตัวอย่างเช่น เขาหลับเรื่อยเหนื่อยอ่อนนอนสนิท พี่นี้คิดใคร่ครวญจวนสว่าง เสียงนกร้อง ซ้องแซ่ คลอแครคราง ทั้งลิงข้าง โครกครอก ละอกเอ่ย ซึ่งกลอนสุภาพบทนี้นะคะ มีสัมผัสในได้แก่ วรรคแรก หรือที่เราเรียกกันว่าวรรคสดับ จะมีสัมผัสสระคำว่า เลื่อย เหนื่อย สัมผัสสระคำว่าอ่อน นอน และสัมผัสอักษรคำว่าเหนื่อย นอน สนิท ต่อมาเป็นวรรคที่สอง หรือที่เราเรียกกันว่าวรรครับ จะมีคำที่สัมผัสสระ คือคำว่า พี่นี้ คำที่สัมผัสอักษร คือคำว่า คิด ใคร่ครวญ และสัมผัสสระ ครวญ จวน ต่อมาเป็นวรรคที่สาม หรือที่เราเรียกกันว่าวรรครองนะคะ วรรครองจะมีสัมผัสสระ คำว่าร้อง ซ้อง สัมผัสอักษร คำว่าซ้องกับแส้ คำว่าคลอแครงคราง ต่อมาวรรคสุดท้ายคือวรรคที่สี่ เรียกว่าวรรคส่ง มีสัมผัสอักษรคือคำว่าลิงกับละ และคำว่าข้าง ครอก โครก และมีสัมผัสสระ นั่นก็คือคำว่า โครก โอก และโอกกับเอยค่ะ ต่อมาเป็นสัมผัสสระนะคะ สัมผัสสระคือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน สั้นยาวเท่ากัน ถ้ามีตัวสะกดต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน ตัวอย่างเช่น เขาหลับเรื่อย เหนื่อยอ่อน นอนสนิท พี่นี้คิด ใคร่ครวญ จวนสว่าง โดยจะมีสัมผัสสระดังนี้ค่ะ นั่นก็คือคำว่าเรื่อยกับเหนื่อย อ่อนกับนอน พี่กับนี้ และครวญกับจวนค่ะ ต่อมาเป็นสัมผัสอักษร สัมผัสอักษรคือคำที่มีเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวกัน หรือตัวเดียวกัน ตัวอย่างเช่น กระจาบจ้อย โจรจับ จิกกระพวน นางนวลน้อย นอนแนบน้ำ ในนานี้ โดยสัมผัสอักษรจะได้แก่คำว่า จาบ จ้อย โจร จับ จิก ซึ่งจะเป็นสัมผัสพยัญชนะตัวจอจาน ต่อมาสัมผัสอักษรในวรรคที่สอง นั่นก็คือคำว่า นางนวลน้อย นอนแนบน้ำ ในนานี้ ซึ่งจะเป็นสัมผัสอักษรตัวเดียวกัน นั่นก็คือนอหนูค่ะ ต่อมาเป็นการแบ่งจังหวะของกลอนสุภาพนะคะ กลอนสุภาพหนึ่งวรรคจะประกอบด้วยคำ เจ็ดถึงเก้า คำ ที่นิยมและเหมาะสมคือมี แปด คำ การแบ่งจังหวะในการเขียนและการอ่านกลอนสุภาพนั้น จึงแบ่งเป็น สาม สอง สาม ซึ่งสามารถอ่านได้ดังนี้ค่ะ อันอ้อยตาล หวานลิ้น แล้วสิ้นซาก แต่ลมปาก หวานหู ไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่น หมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตาย เพราะเหน็บ ให้เจ็บใจ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งกลอนสุภาพ ซึ่งเราได้ทำความรู้จักกับแผนผังของกลอนสุภาพ ลักษณะบังคับต่างๆ บทบาท วรรค และสัมผัสของกลอนสุภาพ ทั้งสัมผัสใน สัมผัสนอก สัมผัสอักษร และสัมผัสสระ รวมถึงการอ่านกลอนแบบแบ่งจังหวะ ซึ่งจะทำให้เราอ่านกลอนได้อย่างถูกต้องและก็ไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อจบคาบนี้ไปแล้ว อย่าลืมไปลองฝึกแต่งกลอนสุภาพกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ